One, two, three, four.
โอ้
ต้องกลับไปที่รู้
ตอนนี้ก็กลับมาอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อคาตาน่าตกแหม
แม่
เอาระเบิดไปเลยด่านเนี้ยใช้ได้เต็มที่
อันนี้อันนี้ตัดคลิปยังวะเนี่ย
อะไร ยังเต็เนี่ยเริ่มใหม่เนี่ย เออ <laughs> ไปรีบไปเร็ว
โอ้โหฝนตกอีก
คราวนี้มันจะโหดกว่าเดิม
โอ้โหฟ้าแลบเลย
ตอนนี้เราต้องรีบเดินมั้ง
ฟ้าแลบฟ้าแลบฟ้าแลบสั่ง
เพราะมันโหด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมอง
ไอตอนไอต
โอ้โ
มอง
อนเนี้ย
ห
ไอตอนเนี้ยจะจะเห็นซอมบี้ยากงั้นก็ระวังด้วย อู้
เดี๋ยวเดี๋ยว อะไรอะ
ซอมบี้แม่งรุมมิติหมดเลยเว้ย
ด่านเนี่ย
ก็ดูติดไอเนี่ย
แป๊บนึง
โอ้ทางนี้ทางนี้
ด่านนี้ต้องสามัคคีกันอย่างเดียว
เราต้องตรงไปขึ้นลิฟต์ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ ขึ้นใหม่ เฮ้ยนั่นมันส
ได้เลย
ปินนี่ว่ะ
ปีเตอร์
เดี๋ยวแล้วแล้วสปินมันอยู่ไหนอะ
เราจะมองไม่เห็นซอมบี้แต่ซอมบี้มันจะเห็นเรา ใครดันดูวะเนี่ย
ใกล้ถึงแล้ว
สปินมันอยู่ไหนวะ เห็นเราไหมอุ้ย hunter อือหือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปทางไหนเนี่ย
นี่ทางนี้ทางนี้นี่เขาเห็นท่อแล้วเดินตามท่อมาเร็ว
เจอแล้ว
เดินตามท่อไปแล้ว เนี่ยถึงท่อแล้วไป
เฮ้ย Spitter โอ้โหมัน
เฮ้ย Spit เฮ้ย Spit Spit Spit
มันไต่ขึ้นไปอ่ะ
จะไปไหน
อ่าสปิน
โอ้โหโอ้โหฟ้ามืด
ด้วย
ไปเร็วไปเลย
เร็ว
มาเร็วด้วย
ไป
พนักงานเตรียมกดลิฟต์
ท่านกำลังขึ้นสู่ ด่านนี้ต้องสามัคคีกันอย่างเดียวเลยใช่ไหมเนี่ย
อ่ามาเต้นกันบนลิฟต์ไป
แหม ปิดไฟ ปิดไฟนี่มองอะไรไม่เห็นเลยอะ
ที่ของหายวะ
มันจะดังไหม
เร็ว let's go
ไปไปไปเดินลงอย่างนี้เลย เดินลงทางนี้เลย
ด้านล่างไปด้านด้านล่างไปยากนะ
เฮ้ยมาทางนี้ไปทางนี้
Smoker ระวังด้วย
มาทางบนมาทางบน เฮ้ยระวังด้านหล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 ัง
จริงๆก็ดูนะมันมีของบางโอ้ย smoke
จะช่วยมันยังไงวะ
โอ้ซอมบี้ลุมเตะหัวหัวยอหัวซอมบี้แบบไร
อุ้ยอุ้ยช่วยทัน ครับ
เออ มาเร็ว
ฮิวเลยฮิวเลยเดี๋ยวเฝ้าเอง เฮ้ยใครเลือดน้อยๆฮิวเลย ไปเลย
โอ้ยเอเต้
เนาะ
ไปยากแล้วว่ะ
เฮ้ยตีระวังนะ
มาเลยดิ สำรวจอยู่ตอนนี้ สำรวจให้
เดี๋ยวเราเต็มฮิวแล้วนะ
โอ้โหพายุ
ไปเดินมา เอ้ยตอนนี้เดินตามทางก็พอมั้ง ไม่ต้องไปล่าวิท
โอ้โหแล้วมันมอง
เอ้ยเดี๋ยวแต่จริงๆเราก็ไม่ล่าวิทตั้งนานแล้วด้วย
เอ้ยอันนึงปุ่มค้างโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พายุมันหนักจริงเลยสมแล้ว Hard Rain มาได้ทั้งเรื่อง
ก็นี่มันเขตพายุเข้าด้วยว่ะแม่ง
เออตอนนี้
มาทางนี้
เฮ้ยตก แหม
ตกไม่เป็นไร
มันหลอกตาเฮ้ย hunter
เฮ้ย hunter
เฮ้ยเจฟยิงอย่างนั้น
โอ้
ไปตามพ่อได้
ด้านหลัง ด้านหลัง
รู้แล้ว
จ็อกกี้ เป็นยิงกันได้แล้ว
เออ แป๊บนึงนะกระสุนมาทะลุอิฐได้เหรอวะ
ไม่รู้
เออมันทะลุได้
คงทะลุได้อะ รู้แล้ว เอาอีกแล้ววิท
ขึ้นท่อ ขึ้นท่อขึ้นท่อเป็นมาริโอเป็นมาริโอ
ทางนั้นใช่ไหม
แล้วต้องเป็นมาริโอ
ทางนี้ใช่ไหม
มา ริโอ
ครับ
โอ้
เออโดด
ฟัก ฟัก
เฮ้ยเฮ้ย
โอ๊ย ยิง
ครับ
เข้าแล้วงานเข้าแล้วทองแดงเราโดนแล้ว
แล้วมันแล้วมันยืนขวางทางเดินด้วยนะแล้วโคตรเกรียนเลย
<laughs> โดนเกลียน
โคตรเกรียนเลยมันยืนยืนขวางทางเดิน ขอใช้ฮิวแป๊บ
เฮ้ยใคร คอปที่อะดรีนาลีนเลย
เป็นไงบ้างโอ้
คอปติดอะดรีนาลีนเลยครับ
มีไฟบอม
มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดินไม่ไหว ไป
มาทางด้านบนเหมือนเคย
ไปไปทางไปทางเจฟหนึ่ง เดี๋ยว ขึ้นยังไงวะ ขึ้นยังไงวะเนี่ย
ไงเอาบันได
แม่เดินช้าจริง
ขึ้นทางนี้ก่อน
เปิดไฟก่อน
เออตกดิบขาดว่ะ
เอ้า
หรือจะไม่เปิดไฟเพื่อล่อซอมบี้
รอก่อนรอก่อน
นั่นไงพายุเริ่ม
เออครับ
น้ำเริ่มขึ้นสูงแล้ว
ฉีดอะดรีนาลีนเลยเดี๋ยวเดินไม่ เดินไม่ไหวนะเว้ย เดี๋ยวมันโดดไม่ข้าม เฮ้ย
โอ้โห
แหมทางยากลำบาก โดดลงมาได้เลยใช่ไหมเนี่ย
มันยากตรงนี้นี่แหละ
เอางี้ครับเดินมาทางนี้เลยไม่ต้องขึ้นไปหรอก
โอ้โหหนัง
ยากแล้วอ่ะ ตอนนี้แต่คนอยู่ไกลกัน
ใกล้ใกล้ใกล้ถึง safe room ละ
safe house
ไปเร็วอย่าช้า
อยู่ไหนกันวะ
เฮ้ยเริ่ม
ทางนี้
เริ่มน่ากลัวแล้ว
ทางนี้ทางนี้
มันน้ำท่วมอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรากูอิงอยู่ไหนวะ อยู่ด้านหลัง Spitter หลัง รีบเดินไปวะ เนี่ยถึง safe house แล้วเนี่ย รีบเดินไปเลยดีกว่า ตอนนี้ใช้ฮิวตามสบายแล้ว เฮ้ย ด้านหลัง ด้านหลัง
หลังเขาแล้ว โอ้ย
ไปช่วยหลังแล้ว
ช่วยเร็ว
ไปช่วยตรงนี้เอง ไปช่วยเลย
อู Spitter
โอ้ ไปไม่ได้แล้วแหละน้ำเขียวดักทางงานเข้าแล้ว
อุ้ย
ขนาดในขนาดในห้อง save มันยังมีน้ำเลย ชิต
มันจะนอนกันยังไงน่ะ ไปตอนนี้ใช้ฮิวตามสบายแล้ว
ครับ อืมมีอีกสามมันตรงนี้
ไม่ฮิวกี่อันอะ
หลายอันอยู่ ก็เรา save ไปนี่
อืม ดีนะเรา save เฮ้ยเดี๋ยวเรายังไม่ฮิวเดี๋ยว ตอนนี้ใช้ระเบิดในสู save ได้หมดเลย
เออเย
ตายหลายครั้ง เดี๋ยวคราวนี้เราจะกลับอย่างสบายเว้ยเชื่อเรา
ด่านนี้จบแล้วไง
หึด่านนี้
เปล่าวะ
ด่านหน้าดิ ไม่ใช่ด่านนี้
เหรอ
อืม มันมีห้าด่านใช่ไหม
เราจะมีสี่ด่านก็ไม่ได้
ห้าด่านเชื่อเรา
แม่งด่านนี้ไม่มีเลื่อยเลยไม่มัน <laughs> ทุกด่านมันต้องมีเลื่อย
เฮ้ยแต่ด่านนี้เราดูไม่ขำเลยนะเราดูเคร่งครัดกันมากเลย
เข้มครัดเนี่ย
ดูจริงจังกันมากเลย
ก็มันดูไม่ขำจริงๆวะเนี่ยแม่ง
เออ มันไม่ขำเลยอะ แล้วมันฮาโลวีนด้วย มันส่ง มันเกี่ยวเปล่าวะ วันนี้ฮาโลวีนอะ
มันเออมันเกี่ยวปะวะ
เฮ้ย เดี๋ยวเราเรามาทำเกียนกันหน่อยไหม เนี่ยอยู่ในอยู่ในบ้านเนี้ย
โอ้
ได้ยินซอมบี้ฟรีด้วย
เออวันนี้ผมจะมาพยากรณ์อากาศในเช้าวันนี้นะครับก็มีฝนตกพรำๆและและท้องฟ้าก็เป็นสีขาวโพลนนะฮะขอให้ทุกท่านอยู่ในบ้านนะอย่าออกมา และจงและจงโดนน้ำท่วมตายนะฮะ
เดี๋ยวรีบเดินไปเลย ไป โอ้โห
เทปดูมือตรงไหนวะแม่งมองไม่เห็นเลย
เฮ้ย you start with อะไรอะ
อะไรวะ
โอ้ยวิทย์
เฮ้ย
วิทย์ลูก
เราเผลอไปยิง witch เฉยเลย
เออ
มันมองไม่เห็นเว้ย
เล่น รู้สึกเหมือนเล่นไม่เข้าเรื่องใช่ไหม
เออ เดี๋ยวดู เดี๋ยวไปดูในคลิปเลย ยิงซอมบี้ไงแต่ witch ยังอยู่
ตอนนี้ตัวเราคุ้มกันตัวเองอยู่
โอ้ยจังวะ
ไป
อย่าเข้ามานะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เข้าไปในบ้านนั้นเหรอ
คุ้มกันตัวเองอยู่
เดี๋ยว Spit อยู่ไหนเนี่ย โอ้ Spit อยู่นู่น
ไอ้พวกซอมบี้นี่มันก็ตบจังเลยเนาะ
อืม
มันไม่กินวะมันไม่กัดนะมันตบทำไม อยากรู้จริง
โอ้ เดี๋ยวที่มัน
เป็นซอมบี้ที่แปลกเนาะ
เฮ้ยตอนนี้เราต้องรีบเข้าบ้านให้เร็วที่สุดเราจะได้ไปใช้ฮิลฟรี เพราะจำได้ safe house เนี่ยจะเป็นฮิลฟรีเว้ย
ไม่ใครเห็นสโมกเลยครับ
เจฟเห็น เฮ้
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้มัน sniper
ดู เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้
ตรงนี้ไม่มีฮิวหรือเปล่าโอ้ยมันตกเยอะมั้ง
ไปต้องขึ้นไปเหรอเนี่ย
ดูก่อน
ไปลงไปเลย รู้สึกยากขึ้นยากขึ้นนะ พยายามเดินบนบ้านดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไปทางไหนเนี่ยทางนี้ใช่ไหม
ปั๊ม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 
ที่รู้ว่า safe house มันจะอยู่ตรงนี้เว้ย
ลองปั๊มโป๊ะ
เดี๋ยวแบบ
แม่งติดประตูเนี่ย
เข้ารถพยาบาลกันไหมหรือมันคันเดิม
แต่ด่านแต่ด่านนี้มีวิทวิทวิทเยอะแต่ว่าแทงน้อยแทงน้อยพอตัว
ดีแล้วแทงน้อยแหละชอบ แต่บูทเยอะก็ไม่ชอ้บ
โอ เฮ้ยแล้วมาพาอะไรมาตรงนี้เนี่ยจ็อกกี้โอ
เฮ้ย จ็อกกี้
้ พามันวะ
เฮ้ยจ็อกกี้มัน มันตามมา โอ้ยเกือบ มันเดินช้า
ใจเย็นครับใจเย็น
แล้วแล้ว แล้วแล้วนั่นไปลบไปล้มอะไรตรงนั้นวะน่ะ
ใจเย็นครับใจเย็น ใจเย็นครับใจเย็นตายครับอือ
จ็อกกี้มัน ว่าตายเลย
ก็เลย
เราเราจะไว้อะไรสามวิ
อะไรเนี่ยมาทิ้งขวานตรงนี้เลย
ข้าได้นินจาสอดแล้ว
เร็วรีบไปเร็ว
ถ้าได้
จะได้ไปเจอ
ถ้าได้เรื่อยก็ยังดี
โอ้ตอนนี้ก็มีการตายหนึ่งคนแล้ว
ครับผมมันตายมันตายแบบโคตรโง่มาก
ว่า ฮาโลวีน มันโดนจ็อกกี้ลาก
สกี้ลากไป ไอ้เจมนี่
แม่งโคตรโคตรเกลียดเลยด่านเนี้ยมันเดินช้า
ไอ้เจฟไอ้เจฟเจฟชอบเป็นคนให้ความอบอุ่น
ดูดิ ระวังนะ ดู ทางนี้ทางนี้ Spit อีกแล้ว เฮ้ยเราเจอ safe แล้วเจอ safe เจอ safe อุ้ยจ็อกกี้อีกแล้ว
เดี๋ยวเซฟ
เจอ safe แล้วเจอ safe แล้ว
อาราน่าแรงนะ ฟันฟันฟันทีศัตรูตายเลย
ก็ตาหน้าบ้านมึงไม่แรงหรอก
ฮะใช่กระดาหน้าบ้านข้าไม่แรงเพราะมันยังไม่ได้รับ แกเจโย
มันมันไม่มีใครโยนไง เนี่ย safe house ด่านนี้จะพิเศษจำได้
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเราเราไม่ผ่านอ่ะ
แป๊บนึง
ซอมบี้อยู่ตัว
ใครไม่เปิดวะ
มาพอพอพอ ตอนนี้ด่านสุดท้ายแล้ว ทาวเอสเคป
เออยังไงใครเปิดใครเปิดเมื่อกี้ใครเปิด
เออไม่เป็นไรหรอก
มีใครเปิด
โอ้ย
มา ถึงด่านทาวเอสเคปแล้วฮะ ด่านนี้ก็เป็นด่านสุดท้าย
<laughs>
เฮ้ยมึงยิงกันทำไม
เศษ
เฮ้ยมึงยิงกันทำไม
อาหาหน่อยอาหาหน่อยเครียดกันมานานละ
โอ้โห
ฮาฮาฮาแบบไร้พวก
เดี๋ยวจะไม่มีฮิวใช้นะเว้ย
ฮาแบบไร้พวก
หัวใจเอาไป
ฮาแบบไร้พวก นี่กับ เอ็ม โฟร์
ไป
เฮ้ยเครื่องปั๊มหัวใจไปด้วยดีกว่า
เออเราใครเอาไป
ตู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 ข้าเอง ข้าคือ
เอาเครื่องปั๊มหัวใจไป
โดยโซ่เทียนข้ามีกระบี่ในกำมือ จริงๆก็เป็นกระบี่สมัยสมัยญี่ปุ่นนะนะ รูปร่างคล้ายคาตาน่า
ตอนนี้เราเคร่งเครียดกับด่านสุดท้ายมากเลยนะ
ทำไมดาบคาตาน่าถึงมาอยู่ในหมู่บ้านได้วะ
ชิดอ้าว เฮ้ยไล่ซอมบี้ให้หมดก่อนค่อยนี่ ค่อยกด
จะไม่เอาฮิวนะ
คอปฮิวเลยครับ เดี๋ยวตอนนี้เราต้องเจอความพิบัติ เดี๋ยวไปเก็บฮิวที่ save ไว้ตั้งแต่ต้นเกม
พร้อมยังพร้อมยัง
ยังยัง อาโมเฮีย
พร้อมหรือยังจะเปิดแล้วนะ เปิดแม่งเลย
เฮ้ยนี่ไงมีฮิวเต็มเลย ดูดิ
เออแต่ดูใช้เครื่องปั๊มหัวใจ
มีฮิวสามอันเนี่ย ไปขึ้นไปข้างบนกัน
ลงมาข้างล่างดีกว่าไหม
เหรอ
แทงมาแล้ว
เอ้าจ็อกกี้อีกแล้ว จ็อกกี้อีกแล้วเฮ้ยจ็อกกี้ แหมผลักเราตก ขึ้นมาข้างบนเลย
เราปลอดภัย
ขึ้นมาข้างบนเลย ฮิวเลย
มั่นใจว่า ตูมั่นใจว่าตรงตรงนี้ซอมบี้จะมาไม่ถึง ตรงนี้ซอมบี้มันจะไม่คาดคิดมาก hunter อยู่ด้านล่างระวัง
Hunter อยู่ล่างเหรอ ฮิวเลย
กูซ่อนตัวอยู่
ฮิวเลยฮิวเลย
ขึ้นมาบนนี้ดิ
อืม
บนนี้กูนั่งอยู่
นั่นไง ไอจอห์นซีน่าอีกแล้ว
มาแล้วเหรอ
แล้วมันอยู่ไหนวะ
ขึ้นมา
โอ้โหโอ้โหกูไล่นี่
ปาไปแล้ว
เฮ้ยขึ้นมาข้างบนดิเจฟ
ดูด้วยมันต้องมีคนคนใดคนหนึ่งดูเรือ มายัง
อ๋อเหรอให้เจฟดูเรือ
เพราะตรงนี้หมอกมันลง จะเห็นเรือยากขึ้น
แล้วแล้วแล้วพอเรือมาเขาก็จะวิ่งไปที่
แม่งบอกกูด้วยเลย
เป็นบอกเฮ้ยตอนนี้เราต้องสามัคคีเราต้องรอดให้ครบเว้ยไม่เหมือนแคมเปญ
เออแทงอยู่ด้านล่างเลยเว้ยใครลงไปคือตาย
เพราะเราบอกต้นเกมว่าต้องสามัคคีนะ
ใครลงไปคือตายนะเว้ย
นี่แข็งตัน
ฮาโลวีนมันน่ากลัวนะถ้าตายอ่ะ
ไหนแทงวะไม่เห็นเลย โอ้แทงแม่งกากแม่งป๊อตนี่หว่า
แทงอยู่ไหน
ตัวสี
นี่ไงมันอยู่นี่ไงฟอสเหรอ
ไหนวะ
มันไม่ฟอสแล้ว
โอ้ ตกใจ นี่มาแล้ว
แม่งป๊อต นี่บอกแล้วเดี๋ยวตรงตรงเนี้ยมันมัน
มันถึง
ว้าวหนีหนีหนี ต้องตั้งหลักแล้วหันไปนี่
พอ
โอ้ตายแล้ว
ขึ้นอีกที
เรือยังไม่มาเรามองออก
เฮ้ย smoke smoke smoke
โอเค
เราฮิวเลยดีกว่า
เดี๋ยวทางเนี่ยทางเนี่ย
เดี๋ยวลงไปแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยเห็นเลยมาแล้ว smoke smoke
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย hunter hunter อยู่ทองแดง เดี๋ยวเดี๋ยว smoke
เอา
เหมือนเห็นเหมือน
โอ้ขวานไม่มีแล้ว
อ๋อมันตายแล้วเหรอ โอ้แม่งมีแต่คนปกป้องเราเนี่ยอืม นี่ปกป้องคนอื่นบ้าง
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้นั่นหมดแล้วนะเว้ยผมตัว
อะไร
ไอ้ปืนปืนหมดแล้วแต่ไม่ไปเติมไม่เสี่ยง
เราไม่กล้าเสี่ยง
ใช้มีดดีกว่า
อืมใช้มีดไปเลยต้อง
ไม่อยากกระสุน
ไม่อยากจะไปเสี่ยง แล้วใช้ปืนเองมา
เดี๋ยวคุมเดี๋ยวคุมด้านหลังให้
มาอีกแล้ว
แทงมาอีกแล้ว
เนี่ยแท้งเสร็จแล้วเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวเดี๋ยวเรือก็มาเว้ย
เฮ้ย
เออ
ไม่มันจะมาตอนแทงมานั่นแหละถ้าให้คุณเดานะ
เหรอ
น่าจะใช่
เดี๋ยว
ไม่ก็ได้
อ่า
ตอนนี้เราต้องสามัคคีกันก่อนพูดอยู่คำเดียว
แทงอยู่ไหนวะ
พอพอแท้งมาวิ่งอ่ะ
รู้ไหมดัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดันนี้มันเคยเป็น
มันอยู่แถวนี้นี่หว่า
ขวามือน่ะมาแล้ว
มาแล้วขวาน
ไปละ
มาแล้ว
บ๊ายบาย
โอ้ยเครียดอ้าว
กระสุนที่มีนี่ มาแล้วมันมาแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกเรามีเกาะกำบัง เดี๋ยวเรือมายัง
ปืนหมดเรียบร้อย
เรือยังไม่มา
ยังไม่มาเลย ยังไม่มา
โอ้โหบินมาอย่างไกลเลย
โอ้
แหมบล็อกบล็อกเคาน์เตอร์ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรือมาเสียงเงี้ย
เรือเรือ
ใช่ป่ะ
ก็วะ
เฮ้ย Boomer อยู่ข้างบน
วิ่งแล้วตัววิ่งแล้ว
เรือมาแล้วเหรอ
มาเร็วมาแล้วมาแล้ว
ยัง
เฮ้ยเรืออยู่ไหนวะ
เร็วไม่มาเลยลงมาทำไม
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเรือมาแล้ว
นี่ไงมาพอดีเลย
เฮ้ยเราปลา
โอ้รอดแล้วรอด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 เฮ้ยจะตาย
ขึ้นขึ้นเรือขึ้นเรือ ขึ้นเรือขึ้นเรือเย้
ขึ้นเรือแล้วขึ้นเรือ
เย้
โอ้โห
รอดโว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้
ฝันหนึ่ง
มีน้ำสปิดอยู่บนเรือด้วย
ใครเป็นคนขับวะ
มาครับ อืม อือหือ Weatherman หมดเลย
ก็ขอฝากทิ้งท้ายนะใครอยากซื้อเกมแท้เกมดีให้ที่ Steam นะฮะ
เขารู้หมดทั้งโลกแล้ว
โปรโมท Steam นะฮะซื้อเกมแท้เกมดีมาเล่นกันเยอะๆนะครับ
แล้ว quest วันฮาโลวีนของ Left four Dead Hard Rain ก็จบลงเท่านี้นะขอบคุณที่รับชมครับ
รู้สึกมันไม่เกี่ยวกับมันไม่เกี่ยวกับฮาโลวีนเลย
อ้าวเล่นวันฮาโลวีนเนี่ย โอเคครับปิดคลิปเลยนะ
เนื้อหาเกมนี่